ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวหนองอีเลิงครับพี่น้องนะครับหนองอีเลิงหนองน้ำ นะครับ ธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ วันนี้มีการนี่นะพี่น้องขายบัตรครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับ ขายบัตร ลงจับปลาพี่น้องครับนี่นะครับ พี่น้องเข้ามา นี่แหละพี่น้องนะโอ้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขี่รถ นะครับตะเวนเบิ้งรอบๆหนองอีเลิงครับพี่น้องครับนี่นะคือ บัตรละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องครับนี่ บัตรละหนึ่งร้อยบาท นะครับมือนี้มือเดียวเป็นตาโซกยัง เจ้ นะครับนี่พี่น้องครับเป็นหนองน้ำธรรมชาตินะครับ พื้นที่ นะครับเป็นได้ครับ สี่สิบเจ็ดไร่ครับพี่น้องครับนี่นะครับสี่สิบเจ็ดไร่นะครับ ที่มีโครงการในขุดลอกครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ขุดลอกหนองยีเลิงนะครับ โครงการที่มีการขุดลอกครั้งแรกนี่สมัยกำนันสวองวงสำรานครับพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ แล้วก็บ่มีการขุดลอกอยู่เลยพี่น้องเลยนี่นี่คือบริเวณที่เพิ่นที่เอาดินอยู่ในบริเวณหนองยีเลิงพี่น้องครับนี่ หนองยีเลิง ขึ้นมาถมบริเวณนี้แหละพี่น้องครับนี่ให้เป็นพื้นที่สาธารณะครับพี่น้องนะครับนี่ ใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้า แล้วก็หมู่แปดพี่น้องนะครับ บ้านหันพี่น้องครับนี่บ้านหัน นี่พี่น้องโอ้คนหลายๆพี่น้องเลยนี่นะครับ นี่ บัตรละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องนะครับ หลังจากที่จับปลาเสร็จแล้วก็ซี นะครับ มีการขุดลอก นะครับ เอาน้ำออกให้เบิดได้พี่น้องนะครับเอาน้ำออกให้เบิดแล้วก็นะครับขุดลอกหนองหนองยีเลิงนะครับ มันนครสีแล้วนะพี่น้องครับนี่ นะครับนครสีแล้วครับเป็นไงครับโซ่บ่ครับ
บ่มีจักโตลูก
ดี
บ่ได้
อ๋อครับครับครับ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งบริเวณโดยรอบครับ หนองยีเลิงหนองน้ำ นะครับสาธารณะพี่น้องนะครับอยู่ติดกับนะครับ พื้นที่ของหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้านะครับบ้านหันครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ติดกับพื้นที่ของบ้านกุดแดง หมู่ที่แปดครับพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับความจุก็อยู่ที่ประมาณหกหมื่น ห้าพันลูกบาศก์เมตรครับพี่น้องครับนี่ นะครับหกหมื่นห้าพันลูกบาศก์เมตรนะครับ ที่นี่ที่ขุดลอกครับ ที่ขุดลอกพี่น้องให้เพิ่มความจุ นะครับสำหรับอยู่ฝั่งนี้พี่น้องนี่ฝั่งนี้ก็คือ นะครับให้ ที่แบ่งออกเป็นสองหนองพี่น้องหนองฝั่งนี้เนี่ยนะครับ จะใช้สำหรับทำน้ำประปาหมู่บ้านของบ้านหันหมู่ที่หาพี่น้องนะครับ แล้วก็สระทาง ฝั่งฝุ่นนะครับพี่น้องก็จะเป็นเก็บกับน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอะไรพี่น้องครับเนี่ยโอ้คนหลายๆพี่น้องเลยนี่นะครับเดี๋ยวจะขี่รถวนดูบริเวณบรรยากาศโดยรอบให้พี่น้องเบิ้ง นะครับวันนี้วัน อังคารที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับสองห้าหกแปดพี่น้องนะครับแรม สิบสองค่ำเดือนแปดครับพี่น้องนะครับนี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นะครับพี่น้องเขาก็ ดำนาบางส่วนก็มีพี่น้องนะครับสมัยโบราณก็ที่ดำนะครับดำนาเดือนแปดนี่แหละพี่น้องนะครับตกกล้าเดือนเจ็ดดำนาเดือนแปดครับพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ โอ้มามากันหลายๆพี่น้องครับนี่นะครับนี่นี่นี่เสียนป่าพี่น้องนี่เบิ้งเลยเบิ้งยอ นะครับเบิ้งยอพี่น้องเบิ้งยอโอ้ครับนี่พี่น้อง บรรยากาศโดยรอบพี่น้องโอ้รถหลายๆพี่น้องเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวเขาจะหลบคนจากน้อยนะครับเนี่ยนะครับนี่ บรรยากาศโดยรอบพี่น้องหนองยีเหลือง นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับแบ่งออกเป็นสองสระพี่น้องครับ นะครับหนองฝั่งซ้ายก็เอาไว้เป็นน้ำ นะครับทำน้ำ ประปาหมู่บ้านของ บ้านหันหมู่ที่ห้าครับพี่น้องครับบ้านหันหมู่ที่ห้า นะครับ โอ้พี่น้องเลยนี่คนหลายๆพี่น้องเลยนี่ โอ้บรรยากาศพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาค่อยเจาะเขาขี่วน ขี่วน เบิ่งโดยรอบกันพี่น้องเลยนี่นะครับเซียนป่ามาจากหลายพื้นที่พี่น้องนี่คือขายของพี่น้องครับนี่ นี่พี่น้อง ครับไป นี่พี่น้องพี่น้องเขาเนี่ยโอ้เซียนป่าพี่น้องเซียนป่า เอาละพี่น้องเอ้ยเนี่ย มีป่าบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยขายบัตรไปรอบรอบนึงพี่น้อง นะครับรอบนึงนะครับ รอบนั้นน่ะสิมีหลายราคาพี่น้องยอใหญ่ ยอน้อย นะครับแล้วก็พื้นที่ ที่เป็นลึกๆก็จะขายแพงเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้คือขายราคาเดียวร้อยบาทพี่น้องครับนี่ร้อยบาทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวบรรยากาศ หนองอีเลืองครับพี่น้องนะครับหนองน้ำสาธารณะพื้นที่สี่สิบเจ็ดไร่นะครับ ที่การโครงการขุด นะครับขุดลอกครั้งแรกรวมสระ นะครับเล็กสระน้อยให้เป็นหนองเดียวกันเนี่ยตั้งแต่สมัย นะครับกำนันสว่างวงสำรานพี่น้องแล้วก็มามาขุดในช่วง นี่แหละพี่น้องนะครับสองห้าหกแปดนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับนี่ บรรยากาศพี่น้องนี่นะครับลงป่า ลงป่าหนองอีเลืองพี่น้องครับนี่ลงป่าหนองอีเลือง ได้บ่เนาะพุ่นพี่น้องเลยนะครับนี่เอา เสียนป่าพี่น้องร้อยบาทพี่น้องร้อยบาทร้อยบาท นะครับร้อยบาทพี่น้องร้อยบาท มีการตัดต้นไม้ออกจาก บริเวณที่ที่ขุดลอกพี่น้องที่เอาน้ำแห้งเลยนะครับเพราะว่าต้องการขุดลอกถึงบริเวณพื้น พื้นหนองอะไรพี่น้องครับนี่เพิ่มความจุจากหกหมื่น ห้าพันลูกบาศก์เมตรพี่น้องครับนี่นะครับนี่โอ้พี่น้องฟังดีกระดูกพี่น้องนี่เอาเครื่องสามตัว นะครับนี่ เครื่องสามตัวพี่น้องครับนี่ เครื่องสามตัว นี่เครื่องสามตัวนะครับ ไอ้สูบลงไป นะครับ ห้วยหามแหพุ่นละพี่น้องนะครับห้วยหามแห นะครับจุดเริ่มต้นก็จากลำน้ำพรมพื้นที่ นะครับบ้านตลาดซ้ายบ้านดอนละพี่น้องมังหันนะครับพี่น้องแล้วก็ไหล ผ่านตำบลบ้านหันพี่น้องลงไปที่ สุดท้ายกับบ้าน โนนทิราชครับพี่น้องมันโนนทิราชนะครับบุตรกว้าง แล้วก็ไหลลงไปตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิพุ่นละพี่น้อง ไปรวมกับลำน้ำพรม ไหลลงไปอำเภอภูเขียวแล้วก็ไหลลงไปที่อำเภอบ้านแท่นบ้านแท่นก็ไหลไปอำเภอหนองเรือ ไหลเข้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องครับนี่ นะครับเนี่ยพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง คูโบต้า อีทีอย่างเนาะพี่น้องนี่ นะครับ แปดศูนย์กับเก้าห้าอะไรพี่น้องที่ใส่กันอยู่ครับนี่ พี่น้อง ที่เอาน้ำให้เปิดให้แห้งเลยพี่น้องครับนี่ ส่วนเพื่อนหาปลามันก็หาไปพี่น้องนี่หาปลาก็หาไป นะครับหาปลาก็หาไป ส่วนที่จะดึงน้ำออกจากหนองก็ดึงไปพี่น้องครับนี่ นะครับการขุดลอกนี่นะครับตามแผนก็คือเพิ่นซี เอาน้ำออกจากหนองอีเลิงให้เบิดเลยพี่น้องนะครับให้เบิดเลยนะครับให้แห้งเลย นะครับ นี่พี่น้อง โซกมาโซกมา เอา ทีมงานทีมงาน โอ้ พี่น้องให้สุดยอดเลย เออ พี่น้องเสียนป่าพี่น้องเอา เอาบุญกันพี่น้องเอาบุญน้ำกัน เปิดมือเดียวฮอดมือแรงเลยพี่น้องครับนี่ นะครับเปิดมือเดียวฮอดมือแรงรถ แมคโครสองคันพี่น้องนะครับ กองพันทหารช่างพี่น้องทหารช่างพัฒนาอะไรพี่น้องครับนี่ ตัวนั้นน่าจะเป็นแปดศูนย์ตัวนี้จะเป็นเก้าห้าพี่น้อง ฟังเสียงนี่น่าจะพอรู้ว่าเครื่อง นะครับแปดศูนย์หรือเก้าห้าพี่น้องงั้นเครื่องแปดศูนย์เนี่ยมันเบาๆพี่น้องนุ่มๆเพราะเปลี่ยนในนี่เก้าห้าเนี่ยอยู่ร้อยสิบเนี่ยมันซีเครื่องแน่นขึ้นมาอีก นะครับท่อที่ใช้ก็เป็นท่อนี่แหละพี่น้องนี่ หน้าหกพี่น้องหน้าหกนี่ ส่วนมากใส่กันหน้าหกนะเป็นหลักพี่น้องหน้าห้าก็ใส่อยู่ นะครับ นี่ เครื่องจุดนี่ สามตัวพี่น้องนี่อันนี้ อาร์ ที อาร์ ทีร้อยพี่น้องนี่ อาร์ ทีร้อย คูโบต้า อาร์ ทีร้อยพัด ใส่สูบอีกหลายมืออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเพราะว่าท่อมันน้อยพี่น้องนี่แล้วก็น้ำที่เหลือ นะครับตอนนี้น่าจะเหลือก้นแล้วหรอพี่น้องนี่นะครับ คิดว่า นะครับ น่าจะพอหลายมือเหมือนไหนพี่น้องครับนี่นะครับเพราะว่าการขุดลอก ตามแผนก็คือว่าต้องเอาน้ำออกให้เบิดพี่น้องนะครับเอาน้ำออกให้เบิดนะครับ แล้วก็เอาดิน นะครับจะไปถมฟังพุ่นแหละพี่น้องนะครับมัน มันต่ำพี่น้องเป็นต่ำ ผมไม่เพื่อเปลี่ยนพื้นที่สาธารณประโยชน์ครับพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ นี่พี่น้องนะครับ นี่ไหลลงไป นะครับ ห้วยหำแหนะพี่น้องครับนี่ห้วยหำแหนะครับ ห้วยหำแห เดี๋ยวเราจะไปลงเบิงฟังพูดพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะปิดคลิปนี้ นะครับ พุ่นพี่น้องไอ้ลงไปด้านล่างจะเปลี่ยนปลาบัวพี่น้องปลาอยู่ในปลาบัวแหละแต่ว่านะครับ ใช่หาได้แค่มื้อนี้พี่น้องนะครับขายบัตร พอเลิกแล้วก็จากนั้นไปก็ที่เป็น คณะกรรมการหมู่บ้านนะพี่น้องเพิ่นอาจจะจับปลานะครับส่วนที่เหลือนี่แหละพี่น้องนี่เอามานะครับเอามาขายเอาเงินเขาเขาหมู่บ้านพี่น้องนะครับนี่น่าจะเป็นสั้นนะพี่น้องนะครับนี่ นะครับนะตอนสุดท้ายแล้วพุ่นละพี่น้อง นะครับน้ำมันแห้งเบิดกับลงเก็บปลานะครับอ่านะครับอาจจะมีการจำหน่าย ให้กับ พี่น้องเอาเงินเขาหมู่บ้านนะพี่น้องครับนี่ เพื่อเป็นทุนในการนี่แหละพี่น้องนี่ นะครับบริหารจัดการ นะครับหนองน้ำหนองอีเลืองนี่พี่น้องนี่นะครับ กดพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับนี่นะครับเดี๋ยวจะขี่รถ วนออกไปพี่น้องแล้วก็ไปลงบริเวณสัน แล้วก็ย่างเบิ้ง นะครับจากน้อยพี่น้องนี่ เพราะว่ามีการก่อนหน้านี้มีการขายบัตรจับปลามาแล้วรอบนึงพี่น้องนะครับนี่ นะครับปลาใหญ่ๆปลาบึกนี่ นะครับหนาที่เหลือเหลือหน่อยพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ขายบัตรไปแล้วรอบนึงพี่น้องนะครับนี่อันนี้คือ นะครับขายอีกรอบนึงพี่น้องนี่นะครับนี่ขายอีกรอบนึง ขนาดที่มีเหลืออยู่ดอกพี่น้องครับนี่เอา บัตรละร้อยคุ้มมีดอกพี่น้องนี่นะครับถือว่ามาม่วนเอาบุญนำกัน นะครับ นี่ นะครับ บัตรละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องนี่เหลียวไปนี่พี่น้องกาได้บ่มันหลายไหนพี่น้องเนี่ย นะครับ จากร้อยคนเนี่ยพี่น้องเอานี่เอาเบิ่งดู นะครับ ห้าร้อยคนเนี่ยว่าพี่น้องนะครับถ้าเกิดหา หาละ หาร้อยคนคนละร้อยก็หาหมื่นพี่น้องครับนี่ นั่นว่าครับหาหมื่นพี่น้องนี่เอา นะครับ นี่ เป็นค่าใช้จ่ายพี่น้องในการนี่นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาหนองยีเลิงต่อไปพี่น้องครับนี่นะครับ เราจะปิดคลิปสักสิบห้านาทีพี่น้องสิบห้านาทีที่สิบสี่แล้ว ขี่รถไปเบิ้ง ทางฟังพูนแล้วก็ย่างลงไป นะครับ บริเวณคูน้อยละพี่น้องนะครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไปเบิ้งจุดคูน้อยอย่างน้อย เอาแล้วนะพี่น้องเอา เอ้ยเอา เอานี่พี่น้องรุ่นน้ำกันนี่เอา นี่ อันนี้เพิ่นดักอยู่หม่อง น้ำไหลออกนี่แหละพี่น้องนี่เอา โศกบ่ถ้าเบิ่งดู แห่ร้อยหนึ่งหยอร้อยหนึ่งพี่น้อง นะครับ คุณเขาปลาบัวมีพี่น้องไว้เขาปลาบัวก็มี เนี่ยเอา พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ